กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow นะครับอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าในเกมนี้นะครับเงินก็มีความสำคัญในการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือซื้อไอเทมต่างๆในร้านค้าหรือแม้กระทั่งสุ่มกาชาเนี่ยเป็นต้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเจ้าเพชรเนี่ยแหละครับก็มีความสำคัญมากเหมือนกันในเกมนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนว่าการหาเพชรฟรีเนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างไปดูกันได้เลยฮะวิธีหาเพชรที่ง่ายมากๆนะครับวิธีแรกก็คือการตะลุยด่านนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถตะลุยด่านได้ครบทุกด่านแล้วก็ได้3ดาวด้วยในแต่ละด่านนะครับก็จะได้รับเพชรแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกนะครับและยังสามารถนะครับสะสมดาวเพื่อมารับเพชรตรงนี้ได้อีกต่างหากนะครับนี่ก็จะเป็นเพชรด้วยเป็นเหรียญด้วยนะครับแล้วก็สุ่มกาชาอีก1ใบนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับกับตรงนี้นะฮะต่อมานะครับจะเป็น quest รายวันนะครับซึ่ง quest รายวันเนี่ยผมขอบอกว่ามันง่ายมากเลยสำหรับการหาเพชรนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งภารกิจรายวันเนี่ยนะครับทำได้ง่ายมากแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ย quest ก็จะซ้ำๆกันแบบนี้แหละครับก็จะมีเพชรอยู่นะแล้วก็เหรียญพวกข้าวปั้นต่างๆนะครับ EXP นะครับนี่ก็มารับกันได้ตรงนี้นะครับรับข้างล่างได้แล้วนะครับก็สามารถรับข้างบนได้อีกด้วยนะครับตรงนี้นะฮะต่อมานะครับจะเป็น quest รายสัปดาห์นะครับซึ่ง quest นี้ก็จะเหมือนกับ quest รายวันเลยนะครับก็จะมีเพชรมีเหรียญต่างๆนะครับแล้วก็มีพลังงานด้วยนะครับแล้วก็มีกล่องเพิ่ม EXP เพิ่มเลเวลให้แก่ตัวละครเรานั่นเองนะครับรับข้างล่างได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถรับข้างบนได้อีกนะครับแต่ว่าภารกิจใน quest สัปดาห์นี้นะครับมันก็จะมีความยากแล้วก็จำนวนภารกิจที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็จะได้รับรางวัลมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับกับตรงนี้ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมมือใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถรับรางวัลได้เลยนะครับทั้งหมด7วันด้วยกันนะครับโดยวันที่2นั้นนะครับก็รับไปเลยกับโดคุโรโคมนะครับวันที่7ก็รับไปเลยกับละครระดับ SSR นะครับกับฮิบาริเคียวยะนั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมีเพชรมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่มีภารกิจให้เราทำกันนะครับทุกวันละครับนี่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ EXP ต่างๆนะครับเนี่ยเพียงแค่ผ่านด่านก็ได้รับเพชรแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับกับตรงนี้ นี่ได้รับการ์ดด้วยนะครับวันที่3นะครับนี่วันที่4นะครับนี่นะครับเพชรเยอะนะครับหู <laughs> เยอะมากนะครับกับตรงนี้ต่อมานะครับเป็นมือใหม่เพิ่มพลังนั่นเองนะครับซึ่งภารกิจนี้นะครับเขาบอกว่าโคตรง่ายล่ะครับนะฮะเพียงแค่ผู้เล่นนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นก็รับไปเลยกับเพชรนะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับเพชรเยอะอยู่นะครับเป็นภารกิจที่เราก็ต้อง ทำกันอยู่แล้วนะครับเนี่ยอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ยก็รับเพชรกันไปได้เลยนะครับนี่ครับอัปเกรดบัญชีนะครับอัปเกรดบัญชีเนี่ยหมายถึงว่าไอเลเวลหลักของเรานั่นเองนะครับเนี่ยไอเลเวล15เนี่ยก็รับไปเลยนะครับเพชรเขาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับแล้วก็สามารถรับเพชรข้างบนได้อีกด้วยนะฮะตรงนี้ก็มีเพชรอีกเช่นเดียวกันนะครับกับศึกพิฆาตศัตรูนั่นเองนะครับโดย dungeon นี้นะครับจะเป็น dungeon พิเศษนะครับที่จะเปิดให้เข้าไปต่อสู้เนี่ยเฉพาะเวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มเท่านั้นในแต่ละวันนะครับโดยในโหมดนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้ร่วมกับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับก็จะจัดการกับเจ้าบอสเกนชิตัวใหญ่นี่เองฮะกับไอ้โครงกระดูกเนี่ยแหละนะครับหากเราพิชิตได้แล้วนะครับเราก็จะได้รับเพชรตอบแทนรวมถึงไอเทมอื่นๆด้วยนะนี่นะครับรางวัลนี่ประมาณนี้นะครับนี่รางวัลทั่วไปนะครับก็ดูเวลากันให้ดีแล้วกันเลยเวลานี้อดเลยนะครับกับเพชรตรงนี้นะครับในโหมดเนื้อเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งโหมดนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยอินไปกับอนิเมะในเรื่อง Hitman reborn ขึ้นไปอีกนะครับโดยเวลาเล่นโหมดนี้นะครับเราจะได้ดูอนิเมะไปด้วยนะครับเป็นตอนสั้นๆแล้วก็บางตอนเนี่ยนะครับจะมีให้เราลงไปสู้ด้วยเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รับเพชรเป็นรางวัลนั่นเองนะครับแต่ในโหมดเนื้อเรื่องนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยนะครับการเข้าเล่นในแต่ละตอนนะครับจะต้องใช้กระสุนสีฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งกระสุนสีฟ้าตรงนี้นะครับสามารถหาได้จากเลเวลหลักของเราเลเวล8ขึ้นไปนะครับในสนามประลองนี้ก็มีเพชรอยู่ด้วยนะครับเยอะแยะไปหมดซึ่งในโหมดนี้นะครับเราจะต้องไปท้าสู้กับทีมของคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ real time นะครับโดยจะมีการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเอาชนะทีมคู่ต่อสู้ได้แล้วนะครับก็จะได้รับเพชรตรงนี้ไปนะครับยิ่งถ้าใครอันดับสูงๆนะครับก็จะได้รับเพชรเยอะขึ้นนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยผมว่าใครที่เล่นเก่งๆนะครับที่1นี่ไม่น่าจะยากนะครับกับ500เพชรเลยทีเดียวนะครับที่2 400ที่3 350นะครับก็ไล่เรียงลงมากันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแหมของผมก็ 2,000 กว่าละครับนะครับก็150พอนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยกันละกันนะครับต่อมานะครับจะเป็นศึกแห่งชัยชนะนะครับซึ่งตรงนี้ก็รับเพชรได้อีกเช่นเดียวกันนะครับในโหมดนี้มันจะคล้ายกับโหมดสนามประลองเลยนะครับแต่จะเป็นการต่อสู้แบบ real time นั่นเองนะครับกับผู้เล่นคนอื่นนะโดยจะเป็นการไต่ระดับ rank ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งเมื่อจบซีซั่นแล้วนะครับก็จะได้รับเพชรเป็นของรางวัลตามระดับ rank ของตัวเราเองนะครับถ้าใคร rank สูงๆก็จะได้รับเพชรเยอะนั่นเองนะฮะนี่แล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะโดยในโหมดนี้นะครับจะเปิดให้เล่นเฉพาะเวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่มในแต่ละวันนะครับก็อย่าลืมมาไต่ rank กันตรงนี้ด้วยล่ะนะครับ rank สูงๆคุณก็ได้เพชรเยอะนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการหาเพชรฟรีในแต่ละวันนะครับซึ่งจากที่ผมดูมาแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะนะในการรับในแต่ละวันเนี่ยนะครับส่วนโหมดไหนที่เปิดเป็นเวลานะครับก็อย่าลืมดูเวลากันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเลยเดี๋ยวนายจะอดเพชรกันนะก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับเอาไว้ถ้าผมมีข้อมูลอะไรดีๆอีกก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ